ครับข้อที่ สี่สิบ นะครับ ถ้ากล่าวว่าไฟฟ้าในบ้านมีความต่างศักย์สองร้อยยี่สิบโวลต์หมายความว่าความต่างศักย์สูงสุดมีค่ากี่โวลต์นะครับ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับตรงนี้สิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับ อันแรกนะครับก็คือความต่างศักย์นะครับ ตรงนี้เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ทีนี้เขาให้หานะครับ ตรงนี้ ก็คือหาความหมายของความต่างศักย์สูงสุดนะครับ พูดง่ายคือให้หา V นะครับ max นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็จะหาจากสูตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ เท่ากับ วี เอ็ม นะครับ V max นะครับ ส่วนด้วยรากที่สองของสองนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็จะย้าย วี เอ็ม นะครับ มาอยู่ตัวเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ คูณอยู่กับรากที่สองของสองนะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ คูณอยู่กับรากที่สองของสองนะครับ หน่วยเป็นโวลต์นะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ความต่างศักย์สูงสุดนะครับ มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ นะโวลต์นะครับ คูณอยู่กับรากที่สองของสองนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ สี่ นะครับ